โปรแกรมจิตเรียกเงิน ได้รับเงินทองง่ายดาย ได้รับเงินทองทุกวัน ดึงดูดเงินทุกวัน ฟังต่อเนื่อง อย่างน้อย 21 วัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฉันมั่นใจว่า ฉันคือคนโชคดี ในวันนี้และตลอดไป ฉันมั่นใจว่า ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แน่นอน ฉันมั่นใจว่า ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมั่นใจว่า ฉันได้รับโชคลาภดีๆทุกวัน ฉันรับรู้ได้ว่า จักรวาลเหลือเฟือ มีเงินมากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน จักรวาลมอบเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มากมายและบ่อยๆ ขอบคุณจักรวาลที่นำพาความโชคดี จากเงินทุกสกุล จากเงินทุกช่องทาง มาให้กับฉัน ฉันขอบคุณทุกความโชคดี ที่ทำให้ฉันร่ำรวยและมีความสุข ฉันมั่นใจในความโชคดีด้านการเงินที่สุด ฉันน้อมรับพลังงานดีๆ จากจักรวาล ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับเงินทองง่ายดาย ทุกวันและบ่อยๆ ฉันเป็นเจ้าของเงินล้านแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินล้านแล้ว ขอบคุณความโชคดี ร่ำรวยและมั่งคั่ง เงินล้านมีเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันมั่นใจ ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันมั่นใจ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่มหาศาล ฉันมั่นใจ ลูกค้าโอนเงินให้ฉัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันมั่นใจว่าความโชคดีมาสู่ฉันแน่นอน ฉันมั่นใจ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมั่นใจทุกความโชคดีแห่งจักรวาล ฉันมั่นใจทุกความโชคดีที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันเชื่อมั่นในความดีงาม ฉันเชื่อมั่นในความเหลือเฟือ ฉันเชื่อมั่นในความโชคดี ความโชคดีทุกรูปแบบเกิดขึ้นกับฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับโชคดีด้านการเงิน โชคดีด้านโชคลาภ ฉันได้รับเงินทองง่ายดาย ทั้งวันนี้ พรุ่งนี้ และตลอดไป ฉันมั่นใจฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงิน ฉันเป็นคนโชคดี มั่งคั่ง เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง ฉันมั่นใจ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันสัมผัสได้ถึงพลังแห่งความโชคดี ฉันพร้อมแล้วสำหรับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน ฉันเรียกเงินมาหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันได้รับเงินทองง่ายดายและบ่อยๆ และทุกวัน ฉันมั่นใจว่ามีเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันได้รับความโชคดีเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกความโชคดีเรื่องเงินที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณจักรวาลจัดสรรเงินให้ฉันตลอดเวลา ขอบคุณความโชคดีมาหาฉันแล้ว โชคลาภก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสดีๆเรื่องเงิน ฉันได้รับเงินทองมากมาย บ่อยๆ ตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินตลอดเวลาและทุกลมหายใจ ขอบคุณความโชคดีที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันได้รับโชคก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันเป็นคนโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ มีเงินมากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน ฉันได้รับโชคดีเรื่องเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันวางใจในจักรวาล ฉันวางใจในเงิน เพราะฉันคือคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมั่นใจว่าฉันคือคนโชคดีในวันนี้และตลอดไป ฉันมั่นใจว่าฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แน่นอน ฉันมั่นใจว่าฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมั่นใจว่าฉันได้รับโชคลาภดีๆทุกวัน ฉันรับรู้ได้ว่าจักรวาลเหลือเฟือ มีเงินมากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน จักรวาลมอบเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มากมายและบ่อยๆ ขอบคุณจักรวาลที่นำพาความโชคดี จากเงินทุกสกุล จากเงินทุกช่องทาง มาให้กับฉัน ฉันขอบคุณทุกความโชคดี ที่ทำให้ฉันร่ำรวยและมีความสุข ฉันมั่นใจในความโชคดีด้านการเงินที่สุด ฉันน้อมรับพลังงานดีๆจากจักรวาล ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับเงินทองง่ายดายทุกวันและบ่อยๆ ฉันเป็นเจ้าของเงินล้านแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินล้านแล้ว ขอบคุณความโชคดี ร่ำรวยและมั่งคั่ง เงินล้านมีเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันมั่นใจ ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันมั่นใจ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่มหาศาล ฉันมั่นใจ ลูกค้าโอนเงินให้ฉัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันมั่นใจ ว่าความโชคดีมาสู่ฉันแน่นอน ฉันมั่นใจ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมั่นใจทุกความโชคดีแห่งจักรวาล ฉันมั่นใจ ทุกความโชคดีที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันเชื่อมั่นในความดีงาม ฉันเชื่อมั่นในความเหลือเฟือ ฉันเชื่อมั่นในความโชคดี ความโชคดีทุกรูปแบบ เกิดขึ้นกับฉัน ฉันอนุญาต ให้ตัวเองเปิดรับโชคดี ด้านการเงิน โชคดี ด้านโชคลาภ ฉันได้รับเงินทองง่ายดาย ทั้งวันนี้ พรุ่งนี้ และตลอดไป ฉันมั่นใจ ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงิน ฉันเป็นคนโชคดี มั่งคั่ง เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง ฉันมั่นใจ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันสัมผัสได้ ถึงพลังแห่งความโชคดี ฉันพร้อมแล้วสำหรับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน ฉันเรียกเงินมาหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันได้รับเงินทองง่ายดาย และบ่อยๆ และทุกวัน ฉันมั่นใจว่า มีเงินก้อนใหญ่ โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันได้รับความโชคดีเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกความโชคดีเรื่องเงิน ที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณจักรวาลจัดสรรเงินให้ฉันตลอดเวลา ขอบคุณความโชคดีมาหาฉันแล้ว โชคลาภก้อนใหญ่ เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสดีๆเรื่องเงิน ฉันได้รับเงินทองมากมาย บ่อยๆ ตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินตลอดเวลา และทุกลมหายใจ ขอบคุณความโชคดี ที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันได้รับโชคก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ มีเงินมากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน ฉันได้รับโชคดีเรื่องเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันวางใจในจักรวาล ฉันวางใจในเงิน เพราะฉันคือคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมั่นใจว่า ฉันคือคนโชคดี ในวันนี้ และตลอดไป ฉันมั่นใจว่า ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แน่นอน ฉันมั่นใจว่า ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมั่นใจว่า ฉันได้รับโชคลาภดีๆทุกวัน ฉันรับรู้ได้ว่า จักรวาลเหลือเฟือ มีเงินมากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน จักรวาลมอบเงินก้อนใหญ่ ให้กับฉัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มากมายและบ่อยๆ ขอบคุณจักรวาล ที่นำพาความโชคดี จากเงินทุกสกุล จากเงินทุกช่องทาง มาให้กับฉัน ฉันขอบคุณทุกความโชคดี ที่ทำให้ฉันร่ำรวยและมีความสุข ฉันมั่นใจในความโชคดีด้านการเงินที่สุด ฉันน้อมรับพลังงานดีๆจากจักรวาล ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับเงินทองง่ายดาย ทุกวันและบ่อยๆ ฉันเป็นเจ้าของเงินล้านแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินล้านแล้ว ขอบคุณความโชคดี ร่ำรวยและมั่งคั่ง เงินล้านมีเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันมั่นใจ ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันมั่นใจ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่มหาศาล ฉันมั่นใจ ลูกค้าโอนเงินให้ฉัน ง่ายๆ สบายๆ ฉันมั่นใจว่าความโชคดีมาสู่ฉันแน่นอน ฉันมั่นใจ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมั่นใจทุกความโชคดีแห่งจักรวาล ฉันมั่นใจทุกความโชคดีที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันเชื่อมั่นในความดีงาม ฉันเชื่อมั่นในความเหลือเฟือ ฉันเชื่อมั่นในความโชคดี ความโชคดีทุกรูปแบบเกิดขึ้นกับฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับโชคดีด้านการเงิน โชคดีด้านโชคลาภ ฉันได้รับเงินทองง่ายดาย ทั้งวันนี้ พรุ่งนี้ และตลอดไป ฉันมั่นใจ ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงิน ฉันเป็นคนโชคดี มั่งคั่ง เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่าง ฉันมั่นใจ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันสัมผัสได้ถึงพลังแห่งความโชคดี ฉันพร้อมแล้วสำหรับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน ฉันเรียกเงินมาหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันได้รับเงินทองง่ายดายและบ่อยๆ และทุกวัน ฉันมั่นใจว่ามีเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันได้รับความโชคดีเรียบร้อยแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกความโชคดีเรื่องเงินที่เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณจักรวาลจัดสรรเงินให้ฉันตลอดเวลา ขอบคุณความโชคดีมาหาฉันแล้ว โชคลาภก้อนใหญ่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสดีๆเรื่องเงิน ฉันได้รับเงินทองมากมาย บ่อยๆ ตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินตลอดเวลาและทุกลมหายใจ ขอบคุณความโชคดีที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันได้รับโชคก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันเป็นคนโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ มีเงินมากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน ฉันได้รับโชคดีเรื่องเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันวางใจในจักรวาล ฉันวางใจในเงิน เพราะฉันคือคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ